ภาครัฐนะครับ ทั้งประชาสังคมทั้งที่เมาไม่ขับทั้งโรงเรียน
โอกาสนี้ครับผมใครขอเรียนเชิญหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ภายใต้สโลแกนนี้ ฮอนด้า มุ่งมั่นลดอุบัติเหตุโดยใช้หลักการ 3E 1 E Engineering 2 E Education E ความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing รวมไปถึงระบบ
ด้วยเกิดจากปัจจัยแวดล้อมอื่นๆอีกมากมาย
Under this commitment,
สายงานธุรกิจรถจักรยานยนต์นะครับ
adapted the combined brake system or CBS and the anti-lock braking system or ABS and Oceania region, which I am in charge of. Honda provides support for the improvement of safety.
ในนามของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะฮะในฐานะของเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยถนนนะครับ ผมนึกว่าปีครึ่งนะที่แรกอ่านตัวนี้นะฮะแต่ว่า4 ปี นะก็ถือว่าเป็นการวิจัยแบบลึก
A country which is unfortunately now ranked
บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านกอบชัยบุญอ
contribution with the results and know-how of the pilot study in
แถลงข่าวในครั้งนี้เพื่อ เรามาร่วมกันทำวิจัย
มาแล้วครับเป็นรูปธรรมให้เห็นชัดๆเลยนะครับ
พุ่งชนเลยแหละฮะ
ไม่มีปัญหา
ครับ
ในด้านรถจักรยานยนต์ก็เช่นเดียวกันนะครับ เรามี ABS ขี่จักรยานก็คือทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยครับมีความปลอดภัยปลอดภัยนะครับว่าที่บอกว่ารถนะครับ มันคืออุบัติเหตุ
ครับ
นะครับ ก็โดยเล็งเห็นว่าเราต้องแก้ปัญหา เอาแล้วว่าปลายเหตุนี่แหละเอาที่คนเพราะคนเนี่ยเป็นคนที่ไปขับขี่รถ ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์
ที่เป็นองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการเกิดอุบัติเหตุทั้งทางด้านคนรถถนนแล้วก็สภาพแวดล้อมนะคะคนเนี่ยเราก็จะดูตั้งแต่เรื่องของพฤติกรรมเลยพฤติกรรมใช้อะไรได้บ้าง ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการทำ accident investigation เนี่ยมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็น
รู้ หมอผมยังรู้จักเลย
เออครับ
ถามต่อไป3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเมาแล้วขับบ้างไหม มีบ้าง
มีบ้างนี่เราแต่ลงแล้วรู้นะ
รู้แต่มนุษย์นะ
ครับ
บอกไม่ได้แปลว่ารู้แล้วจะทำ ไปถามคือความรู้ไม่ได้แปลว่าจะทำตามนั้น
ครับ
มันมีปัจจัยอีก
ดรโบนะครับคุณหมอแท้จริงแล้วก็ท่านรองกอบชัยให้บอกว่า เราจะทำอย่างไรนะครับ ถึงจะ
จริงนะครับ ฮอนด้าทุ่มงบประมาณ 4 ปีนี้หลายสิบล้านนะครับ เพื่อที่ทำงานวิจัยให้ได้ผลไทยมีการขับขี่ที่ปลอดภัยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ต้องตอบแทนสังคม